สวัสดีค่ะทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากวันนี้นะคะพี่ก็จะพามารู้จักน้องแบงค์นะคะน้องแบงค์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นช้างตกงานนะคะเนื่องจากสถานการณ์โควิดจริงๆมีช้างมาอยู่ที่นี่สามเชือกอะตากล้องโพยโพยแพเดี๋ยวตากล้องแบบเอียงไปหน่อยให้ดูนะคะ จะมีช้างมาอยู่สามเชือกตัวกลางนี่ท้องนะคะแล้วตัวนู้นก็ต้องบอกว่าแก่ละนะคะดังนั้นเนี่ยช้างมาอยู่ที่นี่ก็มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับค่าอาหารนะคะคือมาอาศัยหลวงพ่อท่านอยู่นะคะแต่ทีนี้เราก็ต้องแบบว่าร่วมด้วยช่วยกันนะคะในเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายต่างๆช้างเนี่ยจะกินอาหารนะคะตกเฉลี่ยแล้วเนี่ยวันละประมาณ แปดพัน บาทนะคะซึ่งก็ต้องแบบว่าซื้ออาหารให้เอ่ออยู่เรื่อยๆดังนั้นนะคะถ้าเกิดท่านใดมีจิตศรัทธาเนี่ยก็สามารถมาร่วมบริจาคหรือจะมาให้อาหารช้างถึงที่วัดก็ได้นะคะอีกอย่างหนึ่งตัวนี้นะคะชื่อน้องแบงค์นะคะน้องแบงค์ก็เป็นช้างที่ฉลาดมากเลยทีนี้แบงค์ครับแบงค์ครับ แบงค์ครับสวัสดีทุกคนหน่อยเร็วครับแบงค์ครับสวัสดีหน่อยครับ สวัสดีครับหน่อยเร็ว เอ่อยกตัวโอ้ย น่ารักมากลูกน้องแบงค์นะคะก็เป็นช้างที่มาอยู่ที่วัดวีระโชตินะคะก็ต้องบอกเลยว่าแบงค์เนี่ยน่ารักมากแล้ววันนี้แบงค์จะพาไปดูที่โรงเรือนที่แบงค์จะต้องอยู่ใช่ไหมครับ อ่าแบงค์เดี๋ยวแบงค์พาไปดูโรงเรือนหน่อยลูกอ่ามาแบงค์ แบงค์เป็นช้างตัวผู้นะคะแบงค์เป็นช้างตัวผู้อ่าพาไปดูโรงเรือนแป๊บหนึ่งไป เชื่องนะคะทุกคนไปเที่ยวมาเที่ยวกันได้แล้วก็มาให้อาหารแบงค์กันได้นะคะ ตากล้องต้องอยู่ข้างหน้าปะ <laughs> ตากล้องขึ้นหน้านิดนึง ตากล้องจะมาอยู่ท้ายแบงค์ไม่ได้นะครับ <laughs> อ่าแบงค์ไปทางไหนลูกอ่าพาไป แบงค์นี่ชอบกินชอบกินอะไรบ้างคะแบงค์ชอบกินอะไรบ้างคะ กล้วยสับปะรดแล้วไวตามิลแบงค์ก็ชอบนะคะไวตามิลแบงค์ก็ชอบดังนั้นเนี่ยตากล้องเดินดีๆเดี๋ยวโดนแบงค์เหยียบ <laughs> เดี๋ยวแบงค์จะพาไปโรงเรือนนะคะตรงโรงเรือนก็อยู่ด้านนี้ค่ะกำลังก่อสร้างอยู่นะคะ ก็แบบให้แบงค์พามาดูแป๊บหนึ่งนะคะสำหรับโรงเรือน เดี๋ยวตากล้องดูโรงเรือนได้เลยนะคะโรงเรือนจะอยู่ตรงนี้ค่ะกำลังทาสีกันให้สวยงามนะคะเดี๋ยวพี่กระติ๊บจะมาอยู่ด้านหลังเดี๋ยวพี่กระติ๊บยกยกมือถือเองได้นะคะตรงนี้ให้แบงค์พาไปดูนะคะ ตรงนี้ให้แบงค์พาไปดูโรงเรือนนะคะโรงเรือนนี่ก็กำลังอยู่ในช่วงของการตกแต่งนะคะทาสีนะคะตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีจิตศรัทธานะคะก็สามารถร่วมทำบุญกันได้นะคะโดยการบริจาคเงินเข้ามาเดี๋ยวพี่กระติ๊บจะบอกเลขที่บัญชีของพี่กระติ๊บนะคะให้ร่วมทำบุญกันนะคะเดี๋ยวพี่กระติ๊บจะให้ดูด้านข้าง ให้ดูด้านข้างโดยทั่วๆไปของโรงเรือนนะคะก็จะเป็นโรงเรือนสำหรับช้างสี่ตัวนะคะเป็นเพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี่ย ช้างจะต้องคลอดอีกตัวหนึ่งนะคะ ช้างจะต้องคลอดอีกตัวหนึ่งใครอยากจะร่วมค่าอาหารช้างหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยสามารถทำบุญได้ตามศรัทธานะคะก็มีวัตถุมงคลให้ด้วยนะคะใครจะร่วมศรัทธาอยากทำก็ทำได้นะคะ ตอนนี้ก็มีคนมาวัดแต่ตอนนี้มาน้อยนะคะก็ต้องบอกอย่างนี้เลย ทีนี้นะคะถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะคะอยากจะมาทำบุญนะคะร่วมกันร่วมเลี้ยงช้างแล้วก็สร้างโรงเรือนช้างที่เห็นตรงนี้นะคะก็สามารถร่วมกันได้เดี๋ยวพี่กระติ๊บจะบอกเลขที่ทำบุญให้นะคะสำหรับวันนี้พี่กระติ๊บกับแบงค์นะคะแบงค์ครับ แบงค์มา bye bye กันหน่อยแล้ว แบงค์ bye bye ได้ไหมครับ bye bye ยังไงลูก
ดูมันโบกมือหน่อยบนสูงบายบายบนสูง
เอ้ยเอ้ย เออเออเก็บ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 ไปนิดนึงลูกอย่าอย่าอย่าถึงกับอย่าถึงกับเล่นป้านะลูกนะเก็บไปนิดนึงแบงค์อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อันนี้สิบสามครับ
สิบสามนะแบงค์ยังเป็นเด็กอยู่มากเลยนะลูก น่ารักนะคะแบงค์เนี่ยใครจะมาเที่ยววัดวีระโชติแล้วมาเล่นกับแบงค์มาให้อาหารมาให้วัดวิมแบงค์ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้พี่กระติ๊บก็ สวัสดีทุกท่านแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม
เห็นไหมจับได้แบงค์